ต้มไข่จ้ะเพื่อนๆป้าต๋อยจะทำพะโล้วันนี้ ต้มไข่ต้มไข่ ก็จะมาทำพะโล้กันจ้า ป้าต๋อยต้มไข่ไว้ปอกเสร็จแล้วเรียบร้อย เรามาดูเครื่อง ปรุงพะโล้กันเลย แมงวันมันชุมมากอะ พะโล้ก็มีไข่เป็ด นี่ป้าต๋อยปอกไว้แล้วห้าลูก ป้าต๋อยไม่ต้มเยอะ แล้วก็เนื้อหมูสามชั้นหั่นไว้เรียบร้อย แล้วก็มีนี่เครื่องพะโล้ พริกไทยกระเทียมแล้วก็ผงพะโล้แล้วก็มีซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวถ้าไม่นั่นไม่เข้มข้นไงป้าต๋อยจะเติมเกลือไปสักนิด เครื่องปรุงของเรา เครื่องปรุงก็มีเท่านี้ เดี๋ยวเราไป ลงมือทำกันเลยเริ่มทำกันเลยจ้า ครัวป้าต๋อยมันก็จะมืดสักหน่อย กระเทียม สับลงไปผัดก่อน ป้าต๋อยจะผัดเครื่องก่อนนะพะโล้ป้าต๋อยอ่ะ จะผัดเครื่องแล้วก็ผัดหมู ผัดเครื่องผัดอะไรให้เหนียวก่อนแล้วป้าต๋อยค่อย เอาลงหม้อ ผัดเครื่องพะโล้ให้หอม ผัดเครื่องพะโล้ให้หอม ใส่ซีอิ๊ว ใส่น้ำซุปไป ก็ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊ว ใส่หมดเลย ป้าต๋อยจะผัดจะเคี่ยวให้น้ำตาลมันรัด เนื้อหมูกับไข่ ใช้เวลาเคี่ยวนานหน่อย เคี่ยวจนผุย ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ป้าต๋อยชอบให้ออกหวาน ป้าต๋อยก็จะใส่หมูลงไปด้วย ใส่หมูลงไป ใส่หมู ใส่หมูใส่ไข่ ผัดจนให้เหนียว แล้วค่อยใส่หม้อ แล้วก็ต้มอีกทีนึง ใส่ไข่ลงไปเลย ใส่ไข่แล้วคนเบาๆหน่อย เดี๋ยวไข่มันจะไม่สวย พะโล้ของป้าต๋อย ป้าต๋อยทำแบบนี้แหละ ใส่น้ำสักนิด เคี่ยวจนน้ำงวดแล้วก็ใส่หม้อ พะโล้ป้าต๋อยเคี่ยวทีเป็นเกือบครึ่งวัน ให้มันผุยเพื่อนๆ เนี่ย พะโล้พะโล้ นี่ขั้นตอนนี้ก็เสร็จเดี๋ยวเราก็ปรุงอะไรแล้วก็ เออเคี่ยวไว้จนหมูสุกหมูนิ่มเดี๋ยวมาดู โอเคจ้าเพื่อนๆ แหมแล้วพะโล้ของป้าต๋อย ก็เสร็จแล้ว หน้าตา น่ากินไหม <laughs> เออต้มพะโล้ต้มพะโล้ พะโล้ของป้าต๋อยสูตรป้าต๋อย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยฟันฉุยเลยเห็นฟันไหมเพื่อนๆฟันฉุยเลย โอเคนะจ้า มากินข้าวกับป้าต๋อยกับไข่พะโล้กันจ้า